สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมราคา300 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จ นะครับเนื้อหาแห้งๆเก่าๆครับผมลงรักปิดทอง ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม ด้านหลังครับ หมายเลข1ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศไชโยหมายเลข2ครับผม นี่ครับ ครับผมอันนี้หมายเลข2ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข2ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข3ครับผม นะครับ ด้านหลังครับผม นี่จะเป็นหมายเลข3นะครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข3ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข4ครับผม นะครับ ครับผม ด้านนี้ด้านหลังครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข4นะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข4ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข5ครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับผม ครับอันนี้หมายเลข5ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม ครับผม นี่ครับผมอันนี้หมายเลข6ครับ นี่ครับผม หมายเลข6ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเกศไชโยหมายเลข7ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข7ครับ ครับอันนี้หมายเลข7ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม จะเป็นหมายเลข8ครับ ครับ อันนี้หมายเลข8ครับผมราคา300บาทครับ เป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม ครับผม ครับอันนี้ด้านหลังครับผม จะเป็นหมายเลข9นะครับ ครับผมอันนี้หมายเลข9ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10ครับผมนี่ เป็นเหรียญหันข้างครับผม เป็นหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญครับผมนี่ครับ เหรียญหันข้างครับผมอันนี้เป็นหมายเลข10ครับ นี่ครับผมหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข10ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข11ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับผมเขมโกครับผมนี่ครับ เป็นเหรียญกลมครับผม เป็นหมายเลข11นะครับ ปี2514ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข11นะครับ นี่ครับผมหมายเลข11ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข12ครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณในจอบหลวงพ่อไปครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่เป็นหมายเลข12ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข13ครับผม ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม แต่จะรุ่นไหนก็ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข13ครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข13ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข14ครับผม อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลข14ครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข14ปี2517ครับผม นี่หมายเลข14ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข15ครับผมอันนี้เป็นพระนางพญาครับผมนี่ครับ นะฮะมันเม็ดแร่ขึ้นเต็มเลยครับผม นี่ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข15นะครับผม นี่ครับผมอันนี้หมายเลข15ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายครับผมหมายเลข16ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับผม รุ่น80ปีกรมตำรวจครับผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข16ครับผม ครับผมอันนี้หมายเลข16ครับผมราคา300บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ